าก อ่ะคำนี้คุณครูให้นั่น อ่านว่า อ่านว่าสะเลาแต่นะครับคำนี้ล่ะ คำนี้ เกรซอ่านว่า แหนจริงเหรอ ถ้าคุณครูบอกว่ามันหมายถึงพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำล่ะ จะต้องอ่านออกเสียงว่าอะไร หอนอแอ หอนอแอ สิงหาคำนี้อ่านว่าอะไร นี่ เมื่อกี้ไม่ฟังเมื่อกี้คุยกันกับเพื่อนคำนี้อ่านว่าอะไร จบเห็นไหมอันนี้คือคนที่ไม่ตั้งใจเรียน คำนี้อ่านว่าหอนอแอแหนแหนเป็นชื่อของพืชชนิดหนึ่งที่ลอยอยู่บนผิวน้ำอ่ะคล้ายๆกับผักบุ้งคล้ายๆกับดอกจอกอ่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะ search ให้ดู
แบบเหมือนบัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวคุณครูจะ search ให้ดูนะหอ
เคยเห็นละ
แหนอันนี้เนี่ยอันนี้นี่
ผมรู้จัก
เนี่ยเขาเรียกว่าแหนนะครับแหนหอนอแอแหน
เคยเห็นค่ะ
ใช่
มันจะมี
<coughs>